วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องชาล็อตสล็อตนะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องรัวๆเลยนะจ๊ะ มาวันนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยนะ ก็เป็นการมาแนะนำเกมนะจ๊ะ วันนี้จะเริ่มต้นที่เบสสี่ร้อยนะทุกคน มาดูกันนะว่าจะปังหรือเปล่าหรือว่าจะร่วงนะจ๊ะ มา ยังไม่มีอะไรให้รุ้น ไปต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โพะพะอะไรมาก่อน เออ กรุบกริบนะทุกคน ไปต่อเรื่อยๆเลยจ้า ดูซิว่าวันนี้จะว้าวหรือเปล่า จะมีอะไรว้าวอย่างเงี้ย เออ ทุกคน ก็มาแบบกรุบกรุบกริบกริบก็ถือว่า แตกเยอะอยู่นะ เอ้ย เออ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย ทุกคน มา มาจริงๆ ได้อยู่นะทุกคน เออ คือถ้าเราลงเบสสูงเนี่ย เวลาแตกหรือว่าเวลาแบบ มันได้อะทุกคน มันก็จะสูงขึ้นตามไปจำนวนเบสที่เราลงนะ แต่ถ้าลงขั้นต่ำมันก็จะคูณตามจำนวนขั้นเบสที่เราเล่นนะทุกคน ไม่ได้มีกฎเกณฑ์กติกาใดๆนะจ๊ะ มาดูสิ วันนี้จะปังหรือเปล่า มาไหม ยังนะ ไปต่อจ้า ไปต่อเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ ยังไม่มีอะไรให้ลุ้นนะทุกคน มาไหม จะมาไหม เฮ้ย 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 มาอยู่ทุกคน เฮ้ย ทุกคน ปังจ้า มาเริ่มกันเลยนะ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะจ๊ะ มาดูกันนะว่ารอบนี้จะเป็นยังไง เฮ้ย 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 ดูสิว่าจะคูณไปจบที่คูณที่เท่าไหร่ทุกคน จะโหดหรือเปล่า เฮ้ย แต่ยอดเงินนี้โหดมากแม่ เฮ้ย ทุกคน มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะ เอ้ย ให้โหดว่ะ เฮ้ย ทุกคน ปังไม่ไหวจ้ะ คือคูณสิบไปเลยสิคะ คูณสิบสองแล้วจ้า เฮ้ย ทุกคน ปังจ้ะ เฮ้ย ดูยอดดิ รัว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 ทุกคน กั้นหายใจแล้วหนึ่ง ทุกคนเอ้ย แทบจะกรี๊ดอะ ปังไม่ไหวจ้า คือยอดแบบทะลุทะลวงมากทุกคนเอ้ย คูณโหดสุดๆอะ คือเรายังไปต่อได้อีกนะทุกคน ยังมี free spin อีกแปดนะจ๊ะ เฮ้ยทุกคน ปังไม่ไหวจ้า แล้วก็คูณหนักหน่วงมากทุกคนตอนนี้ เฮ้ย อะไรก็ ทุกคนเอ้ย คือไปไม่เป็นแล้วเนี่ย มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ทุกคน คือวันนี้คือ แตกจริงจังอะทุกคน ไปต่อจ้ะ คือแทบจะกั้นหายใจแล้วนะ อือหือ คูณ หนักมากทุกคนเอ้ย โหดสุดๆ โอ้โห ทุกคน คือยอดแบบทะลุทะลวงแล้วอะทุกคน แล้วก็คูณแบบ ไม่หยุดอะ เออ อะไรก่อน ถือว่าวันนี้ประสบความสำเร็จนะจ๊ะ ก็คือแตกจริงจังทุกคน แตกหนักมาก หนักสุดๆ จัดหนักจัดเต็มไปเลยสิจ๊ะ ดูซิว่ามันจะคูณแบบทะลุไปเท่าไหร่อะทุกคน คือตอนนี้ก็คือ หลุดโลกไปแล้วจ้ะ อื้อหือ อะไรมันจะขนาดนั้น ทุกคนเอ้ย จุกๆไปเลยจ้า คือยอดแบบฉุดไม่อยู่แล้วทุกคน โอ้โห ทุกคนเอ้ย ตบมือรัวๆ อะไรก่อน คือแตกหนักมากทุกคน ปังไม่ไหวจ้ะ อ่ะ ไปต่อ จุกๆไปเลยจ้ะแม่เอ้ย ถือว่าวันนี้ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ แตกจริงจังนะ อื้อหือ ยังไปต่อได้อีกทุกคน คือหยุดไม่อยู่แล้วอะ หลุดโลกไปแล้วจ้ะ อะไรมันจะขนาดนั้น อื้อหือ ตบมือรอบที่แบบจุกๆอะทุกคน จัดหนักจัดเต็มไม่ไหวจริงๆทุกคน แตกจริงจังนะจ๊ะ ที่เราเล่นอยู่นี้ก็คือเป็นของเว็บ วัน ufabet นะจ๊ะ และที่เราเล่นเนี่ยก็คือเป็นสล็อตนั่นเอง เกมสล็อต pg นะทุกคน เออ จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ ส่วนลิงก์ของเว็บนี่ก็คืออยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากชื่อช่องกันอีกสักรอบนะจ๊ะ ก็คือชาล็อตสล็อตนะทุกคน ก็ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ช่องเยอะๆนะจ๊ะ ถือว่าวันนี้มาแบบจัดหนักจัดเต็มทุกคน รัวๆไปเลยสิจ๊ะ ก็คือแตกจริงจังนะทุกคน เกมที่เล่นก็คือสล็อตนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวรอบหน้าก็มาเจอกันอีกนะทุกคน วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย